กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะวันนี้ก็มาพบกับยายหมวยอีกเช่นเคยเนาะ ยายหมวยก็จะมาให้แนวทางหวยฮานอยรัฐบาลเวียดนามนะคะสี่ฮานอยเฉพาะกิจพิเศษ ปกติ วี ไอ พี นะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็สิ้นเดือนนะคะวันนี้พรุ่งนี้ก็รัฐบาลไทยก็แตกๆนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้เรามาลุ้นของฮานอยกันก่อนเนาะว่าวันนี้ยายจะให้ วิ่งรูด ฟันระวังอะไรนะจ๊ะก่อนที่จะมารับชมนะคะเรามาสรุปผลของเมื่อวานนะคะเมื่อวานยายก็ให้ แนวทาง วิ่งรูดสี่กับแปดนะคะพี่น้องจ๋าก็เข้าอยู่นะคะพี่น้องเข้าตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะ เลขแปดใครวิ่งใครรูดก็ได้เต็มๆนะคะสี่ก็เข้านะคะ รอบที่สองก็เข้านะจ๊ะแปด แปดนะคะส่วนเลขเจาะไม่เข้าเนาะก็เจาะผิดไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรแต่ค่ะ ใครกลับหัวเลขเก้าเป็นแปดหกหกแปดนี่ก็ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าส่วนรอบที่สามนี่ก็เจาะผิดอีกนะจ๊ะไม่เจาะสองสี่สี่สองมาเต็มๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ แล้วก็เก้าเก้าไม่รู้มาจากไหน ป่วงมาจากไหนก็ไม่รู้กันนะจ๊ะแล้วก็หกหนึ่ง หกหนึ่งวาซาน สรุปได้แต่วิ่งรูดนะจ๊ะเมื่อวานก็ดีใจกับคนที่ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าจับส่วนไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจเนาะโอ้ได้อยู่ตรงที่ระวังว่าแปดสองนี่นะเข้าเต็มๆเนาะแปดสองรอบพิเศษเข้าเต็มๆนะจ๊ะก็ดีใจกับคนที่ได้นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะวันนี้เรามาดูว่า ยายจะให้ของอะไรยายให้ ห้ากับแปดนะจ๊ะวันนี้ห้ากับแปดนะจ๊ะวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะวิ่งรูดห้ากับแปดนะคะห้าห้าแปดแปดนะจ๊ะฟันแปดห้านะจ๊ะ ระวังสี่ห้ากับหกเก้าส่วนเลขสามตัวตัดเล่นก็ศูนย์หกเก้าสี่แปดเจ็ดนะคะจับเล่นนะจ๊ะจับเล่นนะจ๊ะส่วนเลขที่เจาะก็มีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าหกนะคะห้าหกอาจจะเป็นห้าเก้าก็ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าอาจเป็นห้าเก้าก็ได้นะจ๊ะอย่าลืมปิ้นหัวกลับหัวเอานะคะพี่น้องจ๋าก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะถ้าชอบตามนะคะถ้าไม่ชอบผ่านได้นะคะทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะคะ แนวทางอีกหนึ่งแนวทางที่ให้ท่านได้เลือกนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณของยายเองนะคะแล้วก็ ดูสถิติของหวยของงวดก่อนๆนะจ๊ะ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะจ๊ะ หวยก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวย อ่า ปังๆนะคะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ขอให้ทุกคน คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ เฮงเฮงรวยรวยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ